สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเป็นลุคที่ได้รับ request มา <laughs> request มานานพอสมควรแล้วนะคะประมาณว่าอาจจะขอมาช่วงต้นปีแล้วก็กว่าคิวมันจะมาถึงมันมาถึงเนี่ยค่ะประมาณใกล้ปลายปีแล้วนะคะก็คือจะเป็น smoky สีชมพูม่วงอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าตรงหางตาเนี่ยมันจะตัดให้มันเป็นเส้นตรงเพี้ยแบบนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราแต่งตาอะไรที่มันไม่แน่ใจอาจจะมึนหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะพิมแนะนำว่าแต่งตาก่อนแล้วค่อยมาลง face ทีหลังนะคะพวกรองพื้นพวกแป้งอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นวันนี้พิมก็จะแต่งอย่างนั้นนะคะคือเริ่มลงที่ดวงตากันก่อนนะคะแล้วสำหรับส่วนที่เหลือใบหน้าเนี่ยคือปั้นน้ำเอาเองนะคะเพราะว่าแบบเนี่ยมาเฉพาะดวงตาเท่านั้นเองนะคะถ้าอยากทราบว่าแต่งนี้ยังไงนะคะลุคนี้ไม่ยากเลยไม่ยากเลยจริงๆนะคะเอาละค่ะติดตามชมได้เลยค่ะวิดีโอนี้เรามาเริ่มที่เขียนคิ้วกันก่อนนะคะโดยที่เดี๋ยวพิมจะเขียนคิ้วโดยใช้ดินสอเขียนคิ้วธรรมดาแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเนี่ยจะเซตเจ้าดินสอเนี่ยด้วยอายแชโดว์ฝุ่นที่เป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลนี้นะคะก็ใช้แปรงหัวฟูๆแบบนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มเขียนคิ้วกันเลยค่ะ ได้คิ้วไปเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วพิมก็แต่งตาที่เป็นไกด์เสร็จไปแล้วด้วยนะคะให้ดูนิดนึงก่อนว่าตรงช่วงหางตานะคะมันจะเป็นแบบว่าเหมือนกับตัดเส้นตรงเลยนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องใช้กันวันนี้คือต้องใช้สกอตเทปนะคะพิมก็ใช้สกอตเทปธรรมดานี่เองดึงออกมาสักประมาณหนึ่งนิ้วครึ่งถึงสองนิ้วนะคะให้ช่วงมันยาวพอแล้วก็เอามาติดบนตัวนะคะติดจนกว่าความเหนียวของเจ้าสกอตเทปเนี่ยนะคะมันแทบจะไม่เหลือแล้วแค่ให้แบบว่าเหมือนกับมันแปะคาอยู่ได้นะคะแต่ว่าไม่ต้องติดแน่นนะคะ นี่ก็คือมันจะขุ่นประมาณขนาดนี้เลยนะคะแล้วก็แปะลงไปนะคะอย่างพิมเนี่ยพิมจะใช้แนวจากช่วงหางตาไปจนถึงประมาณช่วงหางคิ้วนะคะอย่างเมื่อกี้คิ้วก็เขียนเสร็จไว้แล้วเนาะรอไว้ละ ก็จะเป็นแนวประมาณนี้นะคะ พอติดปุ๊บก็จะรู้สึกรำคาญใบหน้าทันที <laughs> ไม่ไม่ได้ติดแล้วสบายแต่อย่างใดไม่ได้ติดแล้วรู้สึกยกกระชับหรืออะไรอย่างนี้นะคะ รำคาญมากเลยนี่ อาจจะดึงเทปยาวหน่อยนะคะถ้าเกิดดึงเทปมาประมาณแค่นี้แล้วก็ติดเริ่มแต่ตรงนี้ขึ้นไปก็ได้แต่ถ้าเกิดติดยาวไปนิดนึงมันก็เหมือนกับเวลาอายแชโดว์มันตกอะไรเงี้ยบางทีมันก็จะมาติดตามพวกนี้ได้เช่นกันค่ะมาดูสีสันที่จะใช้กันนะคะอย่างแรกคือเดี๋ยววันนี้จะใช้จะเป็นเจ้า เอ็น วาย เอ็กซ์ Jumbo Pencil สีขาวก่อนนะคะลงบนเปลือกตาเพื่อเป็นเบสแล้วก็สีสันที่จะใช้วันนี้เนี่ยแน่นอนสีม่วงสีอะไรพวกนี้นะคะสีชมพูที่จะใช้เป็นสีชมพูนี้ นะคะแล้วก็จะมีสีม่วง สีม่วงเข้ม แล้วก็ม่วงเข้มกว่านะคะ แล้วก็มีสีขาวที่เอาไว้ไฮไลท์ใต้คิ้ว และแน่นอนค่ะสีดำเอาไว้เซตอายไลเนอร์นะคะ สีสันน้อยนะคะ ไม่เยอะมากมายอะไร แล้วก็แต่งไม่ยากมาก เพราะพอใช้สกอตเทปปุ๊บชีวิตสบายขึ้นเยอะเลยนะคะ อย่างแรก เอานิ้วเกลี่ยๆก่อนนะคะ บางทีเนี่ยเปลือกตาจะมันอะไรอย่างงี้บ้าง พอพอทาโลชั่นทากันแดดทาอะไรเสร็จน้ำมันแผลบไปทั้งหน้าเลยนะคะ เอาเจ้านี่ลง จิ้มๆแตะๆนะคะ บางๆนะไม่ต้องเยอะ โอ้โห ไม่ใช่แบบลงจนขาววุบนะคะ กำลังพอใช้ก็พอ ใช้นิ้วเกลี่ย ก็เป็นการปรับสภาพสีของบนเปลือกตานะคะ ไปด้วย เพราะว่าตอนแรกเปลือกตามันก็จะสีเข้มกว่าผิวหน้าเล็กน้อยประมาณว่า นอนดึกบ้างอะไรบ้างขยี้ตานะคะ โดยเฉพาะยิ่งพิมพ์นี้มือขยี้ตาแห่งประเทศไทย <laughs> ชอบขยี้ตามากนะคะ ทำให้ทั้งขอบตาล่างขอบตาบนบางทีมันดูคล้ำไปนะคะ จากนั้น ใช้แปรงนะคะ คือพิมพ์วันนี้พิมพ์ใช้แปรงที่บังเอิญว่าขนสีดำเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะเป็นคนละอันกัน อันนึงพิมพ์จะใช้ในการลงสีชมพู อีกอันนึงจะใช้ในการลงสีม่วงๆนะคะ เพราะนั้นมาเริ่มกันที่สีชมพูก่อนเลยค่ะ ถอดพาเลตขึ้นมาเลยนะ จะได้ถือง่ายๆนะคะ ลงสีชมพูที่บนเปลือกตา ทั้งหมด โดยที่ด้านบนเนี่ยนะคะกำหนดว่ามันจะสูงไปถึงขนาดไหนเนี่ย อาจจะดูจากข้างที่เราทำไปแล้วก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าแต่ถ้าเกิดคุณแต่งเป็นข้างแรกคุณก็กะดูว่าคุณอยากจะให้มันสูงมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ใช้วิธีนี้ค่ะ เอาแปรงมาวางบนสกอตเทปใช่ไหมคะ แล้วก็ลากกลับเข้ามา ปื๊ด แล้วก็โค้งกลับขึ้นเข้ามาที่หัวตา ก็จะได้เชฟที่เราต้องการ ได้เป็นเชฟแบบว่า เฉียวๆอะไรอย่างนี้ โค้งด้านหัวตาให้เยอะนิดนึงนะคะ คือแล้วแต่ว่าจังหวะที่คุณลืมตาเนี่ย มันขึ้นไปถึงตรงไหน คือเรายังอยากจะให้เห็นสีชมพูแพรมๆแลบๆออกมาจากสีม่วงนะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องลงให้เขาสูงขึ้นมานิดนึง ตอนนี้สีชมพูมันอาจจะยังดูไม่ค่อยไม่ค่อยชัดเหมือนข้างนี้ค่ะ ข้างนี้จะเห็นสีชมพูเออดูชัดกว่า เพราะว่าเราลงเจ้าสีขาวใต้คิ้ว คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เอาสีขาวใต้คิ้วมาลงปุ๊บเนี่ยมันจะดูโหแมจิก เหมือนกับอยู่ๆสีชมพูมันก็ชัดขึ้นมานะคะ จากนั้นพี่เปลี่ยนมาใช้แปรงอันนึงนะคะ แล้วจุ่มลงในอายแชโดว์ สีม่วงนะคะ เจ้าอายแชโดว์ที่มันเป็นสีโทนประเภทนี้ค่ะ เข้มๆเลยพวกนี้นะพิมแนะนำว่าแตะน้อยๆเบาๆพอแตะเสร็จแล้วเคาะออกเคาะทิ้งบ้างนะคะ ไม่งั้นเนี่ย มันจะ ติดตกลงมาติดตรงหน้าแก้มหรืออะไรเงี้ยเยอะเกินไป อันนี้ก็ใช้เทคนิคเดียวกันเลยนะคะ คือแบบว่าลากจากสกอตเทปกลับเข้ามาที่ดวงตาด้านใน โดยที่ถ้าพอเป็นสีม่วงปุ๊บเนี่ยก็คือมันก็จะต่ำลงมากว่าสีชมพูถูกไหมคะ คือสีชมพูจะเป็นสีขาว ขาวชมพูแล้วก็ม่วงลงมา พยายาม blend เข้าไปกับสีชมพูนะคะ ใครที่มี blending brush อยากจะใช้ blending brush ก็ได้นะคะ แต่ว่าพิมพ์เนี่ยเป็นประเภท ขี้เกียจเปลี่ยนแปลงนะคะ ใช้ไหนแล้วก็ใช้นั้นไปจน จนจบ พยายามใช้อุปกรณ์น้อยสุดคือขี้เกียจมาก เลยใช้อุปกรณ์น้อยนะคะ ตรงนี้พิมก็รู้สึกว่าใช้สีนี้ได้โอเคแล้วนะคะ จากนั้นเนี่ยพิมจะกระเถิบมาเมื่อกี้พิมบอกใช่ไหมมีสีม่วงนี้ พิมจะกระเถิบมาใช้สีที่ม่วงที่เข้มขึ้นนะคะ ลงตรงช่วงที่มันติดกับแนวขอบตา มากขึ้นไปอีกเพื่อเป็นการกดสีให้มันแบบว่าไล่เฉดขึ้นมาค่ะ ได้ละ เท่านี้เองนะคะ จากตอนนี้ไปก็ลอกเทป ถ้าเกิดตอนแรกเนี่ยคุณไม่ได้แปะบนหนังที่แขนซะจนมันเสียความ หนึบไปนะ ตอนดึงออกนะมันจะโอ๊ยมันจะเจ็บ <laughs> เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกนะคุณต้องพยายามนะคะ จากนั้นนะคะพิมเปลี่ยนกลับมาใช้แปรงที่ลงเจ้าสีชมพูอ่อนนี่นะคะ กลับมาจิ้มสีชมพูอ่อนอีกครั้ง แต่ก่อนที่จะใช้สีชมพูอ่อน กลับมาใช้นี่อีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ ลงที่ช่วงใต้ตา เป็นแนวเลยค่ะ เพราะไม่งั้นเนี่ยเวลาลงสีชมพูเปล่าๆโดยไม่มีเบสเนี่ยนะ บางทีมันจะมองเห็นได้ยากมากเลยนะคะ สีมันจะไม่ติดไม่ค่อยขึ้นให้เห็น ถ้าไม่มีแบบนี้ไม่เป็นไรนะ ใช้เป็นอายไลเนอร์สีขาวธรรมดาก็ได้นะคะ บังเอิญว่าวันนี้หยิบอันนี้มาใช้แล้วก็ ใช้ไปเลยขี้เกียจเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาค่ะพิมเป็นประเภท หยิบอันไหนมาใช้นั้นนะคะ อย่าเลือกมากประมาณนี้ แล้วก็ใช้สีชมพูเนี่ยค่ะ ลงไปทับบนสีขาว ลงให้มันเยอะๆนิดนึงนะคะ มันจะได้ฟุ้งๆออกมา จากนั้นนะคะ พิมเปลี่ยนกลับไปใช้แปรงที่ลงสีน้ำเงินสีม่วงข้างบนนี้นะคะ แล้วก็จุ่มแปรงนี้ค่ะลงในสีม่วง เอาหัวแปรงนะคะ จุ่มลงไป จิ้มจิ๊กจิ๊กจิ๊กเพราะเราอยากจะใช้ตรงที่มันเป็นหัวส่วนแหลม แล้วก็มาลงทับสีชมพูนะคะ โดยให้ชิดแนว ขนตามากกว่าสีชมพูนิดนึง คือเรียกว่าให้มันเป็นเข้มมาจากขอบในสุดแล้วก็ค่อยๆอ่อนออกมาด้านนอก จนกว่าจะพอใจนะคะ แต่อย่าลืมว่าเดี๋ยวเราต้องเขียน ขอบตาด้วยอายไลเนอร์สีดำอยู่ดีนะคะเจ้าสีม่วงที่มันอาจจะยังดู แวววาวสดใสตอนนี้เนี่ยมันก็จะดูเข้มมากขึ้นเหมือนข้างนี้พอเราลงอายไลเนอร์แล้ว จากนั้นก็อายไลเนอร์ค่ะ โดยที่พิมจะใช้อายไลเนอร์แบบนี้ก่อนนะคะ ที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ liquid eyeliner นะคะ วันนี้ใช้แบบ liquid อันนี้จะเป็นแบบอย่างเงี้ยหัวแปรงเล็กๆนะคะ ซึ่งดีมากเพราะว่าเราไม่ได้อยากได้อายไลเนอร์เส้นใหญ่ถ้าเกิดคุณดูเนี้ยก็จะเห็นว่าอายไลเนอร์มันแทบจะแบบ เอาไว้เพื่อป้องกันไม่ให้เห็นชัดว่าขอบของ ขนตาปลอมมันอยู่ตรงไหนอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะนั้นมันก็จะเริ่มวาดตั้งแต่ขอบใน แล้วก็ขอบด้านนอกนะคะ ก็คือให้มันล้อไปกับ เจ้าเส้นเนี้ยค่ะ เส้นที่เราเนี่ยทำเอาไว้แล้วเนี่ยนะ ย้อนกลับมาไหมคะ มันก็จะได้เส้นที่แบบว่าบางที่สุดตรงช่วงหัวตาแล้วก็มาหนาตรงช่วงหางตานะคะ แต่ว่าเนื่องจากอันนี้เนี่ยเป็นแบบ liquid แล้วก็เนื้อฉ่ำมาก เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย อย่าลืมตาขึ้นไปซะทีเดียวนะคะ ให้แบบว่ามองลงเอาไว้อย่างนี้ก่อนหาพัดหาอะไรมาพัดมาช่วยเพื่อให้มันแห้งเร็วมากขึ้นนะคะ แล้วก็มาดูขนตาล่างกันขนตาล่างพิมจะใช้เป็น kohl pencil นะคะ สีดำ นี่ยังลืมตาไม่ลืมตานะกลัวแบบว่าเดี๋ยวมันจะเลอะซะก่อนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามันเลอะนะวันนี้พิมพกอุปกรณ์มาด้วยนะคะ ที่มันเป็นแบบ erase paste อะไรอย่างงี้นะคะ เป็นเนี่ยค่ะ art class ก็คือแบบว่าถ้าเกิดแต่งตรงไหนผิดหรือว่า eyeliner อะไรมันไปติดผิดที่เอานี้ไปถูๆ แล้วก็เอา cotton bud เกลี่ยเล็ดเขียนมันก็กระเด็นไปเหมือนกัน แล้วถึงขอบตาล่างบ้างนะคะ อันนี้คือพิมพ์เอาไปป้ายกับกระดาษทิชชู่แล้วนะ ไม่งั้นถ้าเกิดว่าดินสอใหม่ๆ เวลามาใหม่ๆแล้วคุณแบบมาจิ้มตรงตาเลยเนี่ยบางทีมันเจ็บนะคะ เขียนที่ขอบ เส้นน้ำตาด้านในนะคะ ควรจะต้องติดทิชชู่ด้วยเพราะว่าดินสอนี่มันจะเก็บ สีอายแชโดว์ขึ้นมานะคะ ไม่ค่อยจะยอมติดนะเวลาที่แบบมีอายแชโดว์เยอะๆ ก็ได้เป็นเงาเงาโอเคแล้วนะคะ เขียนให้ถึงหัวตาด้านในด้วยเพราะว่าในแบบของเขาเนี่ยมันคืออายไลเนอร์เนี่ยล้อมกรอบดวงตาเลย ช่วงหางตาก็เลยจะลงให้เข้มนิดนึงมันจะได้รับกันกับขอบด้านบนนะคะ ประมาณนี้ จากนั้นนะคะใช้ แปรงที่เป็นหัวเล็กๆเนี่ยค่ะจุ่มลงในอายแชโดว์สีดำนะคะเพื่อเซต อายไลเนอร์ ขอบตาล่างและบนนะคะ ตาล่าง พอมันมีดินสอเมื่อกี้ค่ะเป็น base ไปแล้วใช่ไหมคะพอเอา อายแชโดว์ฝุ่นสีดำมาลงเนี่ยมันก็จะติดดีขึ้นแล้วก็เข้มขึ้นนะคะทำให้สีมันดูชัด มากกว่าตอนแรกบางทีบางคนแบบหูพยายามฝนอายไลเนอร์เต็มที่เลยที่ขอบตาแล้วก็เจ็บตาไปเลยนะคะแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดคุณเอาแบบฝุ่นมาลงทับเนี่ยลงดินสอให้มันเป็นแค่ base ทิ้งไว้นิดหน่อยก็พอนะคะไม่ต้องแบบโอ้โหพยายามกดจนมันติดลงไปสีถ้าสีติดเยอะได้แปลว่าคุณคงต้องเริ่มเจ็บตาแล้วนะคะตอนนั้น นี่ก็ได้ประมาณนี้มานะคะจากนั้นพิมเปลี่ยนมาใช้แปรงไฮไลท์นะคะซึ่งใช้อยู่อันเดียวเป็นประจำแปรงไฮไลท์ใต้คิ้วนะคะใช้สีขาว ลุคนี้นี่เขาใช้ไฮไลท์ใต้คิ้วสีขาวเลยนะคะเราขาวเยอะด้วย พยายามหนุนไปใต้ตรงที่มันเป็นส่วนที่ arch โค้งขึ้นสูงสุดของคิ้วนะคะ มันจะได้แบบทำให้คิ้วดูเชิดขึ้นอีกสำหรับใครที่แบบชอบคิ้วที่แบบดูคิ้วสูงๆนะคะ วนมาถึงด้านหน้า ของดวงตานิดนึงนะคะติดกับจมูก เห็นไหมคะเท่านี้เจ้าสีชมพูที่มันดูซีดๆตอนแรกมันก็จะดูแบบว่า ชัดขึ้นเพราะมันเจอสีขาวมาช่วยนะคะแต่ตรงนี้เนี่ย ตอนที่แต่งข้างนี้พิมเองก็ทำเหมือนกันค่ะคือพอหลังจากพิมลงสีขาวเสร็จพิมจะลงสีชมพูเพิ่มนิดนึงเพราะว่าสีชมพูมันดูจืดลงไปเพราะมันโดนสีขาวทับ <laughs> นี่เพิ่มนิดนึง คือเราสามารถจะค่อยๆตกแต่งไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะพอใจนะคะแต่ส่วนมากแล้วก็ ไม่ค่อยอยากจะลงอะไรแบบเยอะมากเพราะยิ่งเยอะยิ่งเยอะยิ่งเยอะมันก็ยิ่งหนายิ่งหนายิ่งหนานะคะเพราะนั้นอันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะสำหรับดวงตาหลังจากนั้นเดี๋ยวพิมจะใช้มาสคาร่านะคะอันนี้อันที่ได้มาใหม่นะมันเป็นที่แบบว่าถ้าบิดตรงหัวตรงนี้ได้แปรงอันหนึ่งออกมาสำหรับช่วยให้ขนตายาว แล้วก็ อีกอันหนึ่งถ้าบิดตรงช่วงนี้ออกมานี้เป็นสำหรับทำให้ขนตาดูหนามากขึ้นนะคะ ลุคนี้เนี่ยสำคัญที่ขนตาล่าง ซึ่งนี่พยายามปัดแล้วได้แค่นี้ <laughs> ขนตาพิมมีน้อยนะคะ เพราะนั้นเดี๋ยวพิมไปปัดขนตาก่อนนะคะ แล้วก็จะติดขนตาปลอมโดยที่ขนตาปลอมวันนี้เนี่ยใช้คู่ที่ชอบมากค่ะ เป็นคู่โปรดนี้เป็นของ บี เอส ซี ตัวนั้นได้มา เป็น criss cross นะคะ แล้วก็แบบว่าเป็นจัดเป็นช่อๆนะคะ แล้วก็มีความงอนคือแบบว่า ดูโอเคมากๆ คือรู้ว่า fake แต่แบบมันไม่ดูแบบหืม fake น่าเกลียดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือ fake โอเคอะไรประมาณนี้ เพราะนั้นเดี๋ยวไปดัดปัดติดขนตาก่อนค่ะ แล้วกลับมาเจอกันที่เหลือใบหน้าของใบหน้านะคะ
มาถึงส่วนที่เหลือ
วันนี้พิมจะใช้ รองพื้นแสนหรูหรานะคะ Burberry แต่ว่ามาเป็นแบบซองนะคะ เพราะมีแค่นี้นะคะ ก็ใช้ไปหลายครั้งแล้วเหมือนกันนะคะ แม็กนี้มันจะซองละ หนึ่งจุดสองมิลลิลิตร พิมก็ใช้ได้นานพอสมควรพิมใช้มาสักจะสัก สามหรือสี่ครั้งแล้วนะคะ คือเรียกว่าเป็นคนที่ใช้รองพื้นน้อยมากเลยที่เรียกคิดดูแล้วกันว่าถ้าเกิดซื้อขวด ห้าสิบมิลลิลิตร มาจะใช้ กี่ปีแสงนะคะ ใช้ประมาณเท่านี้ก่อนนะคะ พิมจะ warm นิดนึงนะคะแล้วค่อยลงบนใบหน้า ลงเฉพาะจุดที่ต้องการด้วยอ่ะพิมลงจากเริ่มเขาเรียกตึกกึ่งกลางใบหน้าก่อนนะคะ แล้วก็ที่เหลือคือปาดออกเกลี่ยออกตรงช่วงขอบของใบหน้า พยายามอย่าไปโดนเมคอัพที่ แต่งไว้แล้วนะคะ ให้ไปกระทบกระเทือนน้อยสุดที่จะเป็นไปได้ สำหรับใครที่แพนด้าก็สามารถที่จะลง คอนซีลเลอร์นะคะที่ใต้ตา จังหวะนี้ได้เลยคือหลังจากที่ลงรองพื้นแล้วเนี่ยค่ะ ตอนนี้จมูกพิมพ์หลายๆคนไม่รู้ว่ายังติดตามอยู่เปล่านะคะ ฉีดฟิลเลอร์มาเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มยุบแล้วนะตอนแรกเนี่ยคือถ้าเกิดเอานิ้ววางอย่างเงี้ยค่ะ จะแทบไม่มีช่องเลยนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือช่องเริ่มมาแล้ว เพราะว่ามันยุบเนี่ยเนื่องจาก ระบบของในร่างกายแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะ มันจะเริ่มค่อยๆเผาผลาญไปนะคะ เพิ่มอีกนิดนึงแล้วกันเนาะรองพื้น ไปกลบตรงช่วงใต้ตานะคะ ใครที่ไม่อยากจะซื้อ พวก คอนซีลเลอร์นะคะ แล้วก็อยากจะมั่นใจว่ากลบสีที่ใต้ตาเนี่ยเราได้สีเดียวกันกับผิวเลยไม่โดดไม่หลอก ก็ใช้เจ้ารองพื้นนี่แหละค่ะ กลบลงไปแทนได้เลยนะคะ คือเพียงแต่ว่าอาจจะทิ้งไว้สักพักหนึ่งให้มันหนึบๆหน่อยไม่ต้องแบบกระจายไกลมากนะคะ มันก็จะเนี่ยค่ะสามารถกลบ ไป โอ้มากๆเลยสำหรับคนที่มีขอบปาก เจ๋งๆพังๆอย่างพิม สามารถจะเอารองพื้นเนี่ยค่ะมาลงกลบๆตรงช่วงขอบปากได้ด้วยเช่นกันนะคะ work มาก เอาล่ะรอให้รองพื้นเซ็ตตัวสักแป๊บหนึ่งเมื่อกี้จริงๆก็เตรียมคอนซีลเลอร์มาค่ะแต่วันนี้คิดว่ากลบพอละพิมไม่ไม่ซีเรียสมากนะคะว่ามันจะต้องหูเนียนกริบเลยนะคะจากนั้นวันนี้พิมใช้เป็น แป้งผสมรองพื้นอัดแข็งนะคะอันนี้แป้งไฮดราของคาแรงนะคะ เป็นอันที่โปรดที่ปราณใช้กันมาแสนนานนะคะจนอันนี้เป็นอันที่สองแล้วนะคะก็ซื้อแบบ refill นะคะไม่ได้ซื้อแบบมีตลับแต่อย่างใดอันนี้พี่สาวให้มาอีกต่างหากนะคะ ดีสุดๆ <laughs> พี่สาวให้มานี่ดีสุดๆนะคะ เวลาใช้แปรงลงนี่ค่ะพยายามโหลดแปรงด้วยแป้งให้เยอะนิดนึงนะคะมันจะได้แบบว่าไม่ใช่เอาแต่แปรงเปล่าไปปัดบนใบหน้า แล้วเวลาปัดก็ปัดลอยๆพอนะคะไม่ต้องแบบ กดแปรงไปซะจนขนแปรงนี้หงิกไปหมดเลยนะคะ คลีนมากเป็นการแต่งหน้าที่ไม่ต้องมาทำความสะอาดใต้ตามากมายนะคะดีมากๆเลยลุคนี้ดูสว่างมากเลยนะคะเพราะว่าเขาใช้ ไฮไลท์ใต้คิ้วสีขาวเลยคือแบบพักหลังนี้เนี่ยจะเห็นลุคต่างๆมักจะออกมาแนวแบบว่าใช้สีกระดูกสี bone สีครีมสีงาช้างแล้วแต่ใครเรียกนะคะแต่ว่าลุคนี้เนี่ยคือคอแบบสีขาวก็เลยหูออกมาแบบเต็มที่เลยค่ะอันถัดมาอันนี้เป็นอันใหม่เหมือนกันนะคะที่เพิ่งได้มานี้เป็นของ Giordani เหมือนกันจะเป็นรุ่น pearl ใครที่เคยเห็นแบบที่มันเป็นเป็นลักษณะแป้งตลับแป้งแข็งแล้วนะคะก็อาจจะเคยเห็นนั้นไปแต่สำหรับนี้เนี่ยจะเป็นแบบ pearl ก็จะมีแบรนด์ที่แบบว่าเป็น counter brand กันอันนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งเป็น ปัดแก้มแล้วก็ออกแนว shading ไปด้วยนะคะใครที่ชอบสีโทนอะไรประมาณนี้ค่ะพอวนขึ้นมามันจะได้สีอย่างเงี้ยออกแนว กุหลาบอมส้มอืมพิมคิดว่านั้นอย่างนั้นนะคะอันนี้แนวออกกุหลาบอมส้ม พิมไม่แน่ใจว่าเขามีหลายสีหรือเปล่านะอันนี้เป็นสี natural peach นะคะขนาดยี่สิบห้ากรัมเยอะมากนะคะพอแตะขึ้นมาแล้วเคาะออกหน่อยนะคะเพราะถ้ามันเยอะโพะลงไปทีเดียวบนใบหน้าเนี่ยอาจจะเยอะเกินนะคะค่อยๆไล่อย่างของพิมเนี่ยพิมจะค่อยๆไล่จากตรงช่วง แนวไหล่ผมนะคะแล้วก็ออกมา ให้มันดู ไม่ต้องแรงมากเพราะว่าวันนี้เนี่ยตาเราเยอะอยู่แล้วนะคะ แต่จริงๆแล้วพี่ว่ามันขึ้นอยู่กับกาลเทศะมากกว่านะมันก็มีเหมือนกันวันที่แบบ ป้าจัดเต็มตาแน่นแก้มแน่นปากแน่นแน่นทั้งหน้านะคะแถมยังลงแบบรองพกรองพื้นเลยจัดแน่นอ่ะคือกาลเทศะเนาะถ้าเกิดเราไปงานที่เราจำเป็นเราต้องเยอะเราก็เยอะแต่ถ้าเกิดว่าเราแบบ ไปเซเว่นอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องติดขนตาปลอมก็ได้ค่ะหรือไม่ต้องปัดขนตาเลยก็ได้ แค่ทำหนังหน้าให้ดูดีใส่ครีมกันแดดลงไปอย่าให้แดดมันมาทำร้ายผิวแค่นั้นก็พอขึ้นอยู่กับกาลเทศะจริงๆนะคะการแต่งหน้าแล้วคนชอบถามมาว่าพี่คะกฎเหล็กของการแต่งหน้ามันคืออะไรต้องทาอันนี้ก่อนต้องลงแป้งก่อนลงแป้งหลังมันไม่มีนะกฎเหล็กไม่มีกฎเหล็กอย่างเดียวคือแต่งให้มันสวยโอเคป่ะ พอได้ไหมคะแต่งให้มันออกมาแล้วเราพอใจสิ่งที่เราเห็นในกระจกหรือว่าให้คนที่เขาไปกับเราด้วยหรือคนที่เขาอยู่ข้างๆเรากลุ่มเพื่อนเราหรือคนรักของเราเนี่ยเขาเห็นแล้วเขารู้สึกพึงพอใจกับสิ่งที่เขาเห็นอยู่ข้างหน้าค่ะพี่ว่านั่นน่าจะดีสุดนะคะวันนี้พิมก็จะลงเท่านี้ให้มันดูแบบละเลื่อละเลื่อก็พอนะคะแล้วก็ลิปสติกค่ะอันนี้ก็อันใหม่เหมือนกันวันนี้นะคะมีแต่ของใหม่ทั้งนั้นเลยอันนี้เป็นลิปสติกที่ชื่อรุ่นหาไม่เจอคือเพราะว่า packaging เขาสวยงามนะคะเป็นลายนี้อันนี้ของ Oriflame กัน สีเนี่ยชื่อว่า Fusion Morph นะคะ โดยที่รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นใหม่ ตัวแท่งจะใหญ่กว่าชาวบ้านนิดนึงนะคะแล้วก็แท่งมันจะแบบมีสาม สาม layer ข้างในเห็นไหมข้างในสุดสีขาวจะเป็นแบบว่าบำรุงริมฝีปากชั้นถัดมาจะเป็นแบบออกแนว gloss แล้วก็ชั้นนอกสุดจะเป็นแบบ ลิปสติกนะคะเพราะนั้นก็คือมันจะทั้งช่วยบำรุงทำให้ดูแวววาวแล้วก็ให้สีด้วยเพราะนั้นยังไม่เคยใช้ค่ะลองกันเลยค่ะ กลิ่นหอม กลิ่นหอมมากกลิ่นแบบเบอร์รี่ใช่เพราะว่าชื่อมันฟิว อ๋อขอโทษค่ะชื่อ Fashion Morph นะคะไม่ใช่ Fusion นะคะ Fashion อืม เนื้อดีนะคะ คือจะกินจะกินลิปสติกอยู่แล้วด้วยความที่กลิ่นมันหอมหวานนะคะพอพอพอเดี๋ยวยิ่งนานไปนะคะโดนกินแน่นอนเพราะนั้นนี่ก็เป็นลุคที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกับนี่ ที่มัดผม <laughs> สายโทรศัพท์ของป้านะคะตอนหลังนี้มาฮิตมากๆเลยเพราะว่ามันไม่ดึงผมไม่อะไรตอนนี้ผมพิมพ์ก็ยาวมากแล้วด้วยนะคะกำลังหาหนทางอยู่นะคะว่าจะทำยังไงกับมันดีนะคะหลังจากที่ไม่ได้ตัดมาเป็นปี เลยนะคะก็ลุคนี้นะคะตามที่ request ถามมากันนะคะก็ลองดูแล้วกันค่ะแต่งตามกาลเทศะเนอะอย่างที่บอกคือจัดมากจัดน้อยเข้มมากเข้มน้อยความสูงมากน้อยอะไรยังไงนะคะไปปรับได้หมดเลยคู่สีก็ปรับได้นะไม่จำเป็นต้องเป็นชมพูม่วงนะคะอาจจะเป็นเหลืองเขียวอาจจะเป็นฟ้าส้มอะไรอย่างเงี้ยนะคะจัดไปได้หมดเลยค่ะก็คือแล้วแต่เลยว่าเราจะไปงานไปอะไรไงของเราอย่างนี้นะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณมากที่ติดตามชมกันจนจบว่าเราเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ